วันนี้นะฮะจะพาพี่น้องมาทำสูตรขยาย 3 ขวดนะครับให้ได้ 10 ลิตร อันนี้ผมขยายแล้วทดลองใช้นะครับ เรียกบอกว่าดีมากๆนะครับ พี่น้องคิดดูนะครับทำไมในป่านะครับที่ต้นไม้เยอะๆเนี่ยทำไมเขาจึงเจริญเติบโตได้ดีนะเพราะอะไร 1 มีธาตุอาหารจากดินจากแร่ธาตุต่างๆ ใบไม้ทับถม และอีกหนึ่งตัวที่สำคัญมากๆครับนั่นก็คือจุลินทรีย์ โดยเฉพาะการทำการเกษตรที่ลดต้นทุนนะครับ โดยการใช้ พวกน้ำหมักชีวภาพต่างๆเนี่ย เราจำเป็นมากต้องมีจุลินทรีย์นะฮะที่เกิดประโยชน์เพราะอะไรนะครับ เพราะว่าเขาจะ มาปลดปล่อยธาตุอาหารที่อยู่ในดินนะครับทำให้พืชเนี่ย ได้กินได้ใช้ไวขึ้น เห็นผลไวขึ้น แล้วก็ทำให้เราใช้ได้บ่อยๆ อาจจะทุก 2 วันหรือทุกวันก็ได้นะครับ เราเหมือนได้ให้อาหารเขาทุกวันเหมือนคนนะฮะกินอาหารทุกวันก็โตดี ต้นไม้เราให้ 7 วัน 15 วันหรือ 1 เดือนเนี่ยก็อาจจะนานเกินไป ด้านในที่หลังจากที่เราทำไปเนี่ยขยายขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นหน้าตายังไง นี่ฮะต้องบอกว่าจุลินทรีย์เต็มมากๆเห็นไหมครับ ตรงนี้หลังทำประมาณ 5-7 วันเนี่ยก็จะมีขาวขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วสีก็จะเริ่มเป็นสีน้ำตาลมากขึ้น ถ้าเราไม่ไปแบบไปแตะมันเลยนะครับ แต่ว่าให้ดีก็คือมากวนนะฮะ กลิ่นจะไม่ได้แรงนะครับ กลิ่นจะซอฟลงไปอีกนะ นี่ฮะแล้วแบบนี้แล้วเวลาเราใช้เนี่ยเราก็สามารถใช้ได้บ่อยมากขึ้นนะครับ ยิ่งเราให้บ่อยเท่าไหร่จุลินทรีย์ไปทำงานเนี่ยมันจะปลดปล่อยธาตุอาหารในดินมากเท่านั้น อันนี้คือหน้างานนะครับผมใช้ไปเนี่ยตอบสนองดีนะครับเราเตรียมภาชนะนะครับ อย่างน้อยนะก็คือ 10 ลิตรหรือเนี่ยมีภาชนะนะครับที่สามารถกักเก็บน้ำได้ปิดฝาได้เนี่ยก็นำมาใช้ได้เหมือนกัน เราจะเติมน้ำเข้าไปก่อนนะครับ ประมาณ 2-3 ลิตรครับ อัตราส่วนนะครับ ผมทดลองใช้เอาตามนี้เลยนะ ทำแล้วได้ผลดีเนี่ยเอาเต็มพอดีนะ ไม่ต้องพูนนะครับ เนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 ช้อนนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะที่เราเติมเข้าไปแล้วเนี่ยให้เราละลายนะครับ ส่วนที่เป็นน้ำตาลก่อน นี่นะครับ ละลายแล้วก็จะไม่เห็นเป็นเม็ดน้ำตาลแล้วเนาะ ทีนี้ให้เรานะครับ เติมน้ำหมักปลาทะเลลงไป ถ้าใครมีอยู่แล้วนะครับ สามารถนำมาใช้ได้เลยนะ เนี่ย แต่ถ้าใครไม่มีอยากทดลองใช้สูตรดีๆนะครับ ถามเข้ามาในเพจผมได้นะครับเพจ Farming Thailand นะเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ ตรงนี้ราคาขวดละ98 บาทนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะขออนุญาตแกะ นี่หมุนเลยก็ได้ นี่ครับใส่ลงไปเลย ในน้ำหมักปลาทะเลของผมนะฮะหมักก็คือจะมีหลักๆเป็นปลาทะเลนะครับเป็นสับปะรดนะครับแล้วก็จะมีจุลินทรีย์ที่ผมใส่เข้าไปอีก3กลุ่มนะฮะกลุ่มสังเคราะห์แสงนะครับแต่ว่ากลิ่นไม่ได้แรงนะผมใส่ด้วยอัตราส่วนที่มันพอเหมาะนะครับกลุ่มยีสต์แล้วก็พวกฮอร์โมนผลไม้นะครับ รวมถึงกลุ่มผลิตกรดแลคติกด้วยนะก็คือใส่สังเกตได้ว่าจะมีความเสียงซูซ่านิดนึงนะครับ น้ำตาลเนี่ยเป็นอาหารของจุลินทรีย์นะครับที่คุณเห็นเนี่ยก็เพราะว่า เมื่อเราเติมน้ำเติมน้ำตาลตามสูตรที่ผมแนะนำไปเนี่ยจะทำให้เรียกว่ากระบวนการเขาเนี่ยได้เพิ่มปริมาณจุลินทรีย์พอเรานำไปใช้มันจึงเห็นผลดีและใช้ได้บ่อยสำหรับคนที่ชอบปลูกต้นไม้อยากให้บ่อยๆให้ได้ทุกวันเลยก็ได้นะฮะหรือ 2-3 วันครั้งก็ได้วิธีการแกะนะครับถ้าแกะตรงนี้มันยากแล้วก็หมุนเลยเนี่ยฮะเนี่ย ตรงนี้มันจะหลุดเนาะแล้วก็เทลงไป นี่นะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับให้เราเติมน้ำสะอาดเข้าไปอีกนี่ก็คือจะทำได้10 ลิตรนะครับ เกินได้นิดหน่อยนะครับขาดได้นิดหน่อย เนี่ยให้มันมีช่องว่างเหลือไว้บ้างนะครับอันนี้ก็คือประมาณ10 ลิตรพอดีนะนี่นะฮะสเกลคือ10 ลิตร หลังจากนั้นนะครับให้หาภาชนะที่มันปิดฝาได้นะเนี่ยมันก็จะเข้ากันประมาณนึงแหละนะครับเนี่ยปิดเลย นะครับแล้วเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยประมาณ น่าจะประมาณ3 วันนะครับจุลินทรีย์ก็เริ่มทำงานเลยเพราะว่าจุลินทรีย์เราถูกบ่มนะครับแล้วก็ มามีอาหารเนี่ยมันก็จะขยายได้ไว นะครับ แต่ให้ดีก็หลังการทำประมาณ 5-7 วันนะค่อยนำไปใช้ให้เรียกว่าจุลินทรีย์เริ่มมาทำงานกับน้ำตาลครับให้น้ำตาลเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นจุลินทรีย์ก่อน คุณค่อยนำไปใช้แล้วก็เก็บในที่ร่มแบบครับห้ามโดนแดดเลยนะแล้วก็ใช้ได้ยาวๆไม่เสียครับไม่เสียเลย เนี่ยเปิดขึ้นมาเนี่ยมันก็จะไม่ได้แบบหงายหลังนะครับในสูตรนี้เพราะปกติน้ำหมักปลาทะเลที่ผมทำขึ้นมาเนี่ยด้วยสูตรที่คิดขึ้นมานะครับแล้วก็พัฒนาต่อยอดขึ้นมาเนี่ยกลิ่นก็เรียกว่าเบาแล้วนะครับยิ่งมาขยายเนี่ยกลิ่นแทบไม่มีเลยส่วนที่เห็นเป็นขาวๆเนี่ยเขาเรียกว่าพวก ขี้จุลินทรีย์เนาะที่ตามความเข้าใจของเรานี่คือราขาวนี่แหละพวกนี้ก็แสดงว่าขนาดขี้มันจะขนาดนี้แล้วตัวมันจะมากเท่าไหนนะอันนี้เป็นเรียกว่าวิธีการคิดแบบชาวบ้านนะไปดูวิธีการใช้ว่าใช้ยังไงนะครับมันจึงจะตอบสนองแล้วก็ทำครั้งเดียวนะครับมีเก็บไว้ใช้ยาวๆเลยใครที่ปลูกสวนครัวจะตอบสนองได้ดีมากๆนะครับไปกันครับวิธีการใช้นะครับไม่ต้องซีเรียสทีนี้เราขยายแล้วนะครับกะได้เลยนะครับตัวที่ได้หลักๆก็จะเป็นธาตุอาหารและจุลินทรีย์นะครับเนี่ยสมมติว่า ประมาณก้นแก้วแบบนี้นะครับใส่ลงไปในบัว8 ลิตรนะครับแต่ถ้าเป็นสูตรที่ ไม่ขยายนะใช้ได้เลยเนี่ยประมาณตก1ช้อนโต๊ะต่อน้ำ1ลิตรนะครับ ทีนี้เราก็ปิดฝาไว้ สูตรนี้สามารถให้บ่อยๆได้เลยทุกวัน 1-3 วันก็ได้นะครับเนี่ยใส่ไปเนี่ยใบมันจะใหญ่ใบมันจะสวยนะครับรวมไปถึงพวกพริกนะครับจะติด เรียกว่าผลได้ดีเพราะว่าในน้ำหมักปลาทะเลเนี่ยเขาช่วยเร่งดอกนะครับแล้วก็ขยายผล รวมไปถึงมีไนโตรเจนสูงนะครับจะทำให้ใบเขียวนะครับเนี่ยนะครับเหลืออีกก็ไปลดที่อื่นได้อีกครับเนี่ยฮะลดลาไปเลย
Wow.